บรรยากาศการออกด่านแรงงานสัญชาติกัมพูชาวันนี้ค่ะ ทีมงานบนจเดอะเฟิร์สได้รอรับแรงงานอยู่ที่หน้าด่านปอยเปต แรงงานข้ามด่านมาจากฝั่งกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยินดีต้อนรับแรงงานชาวกัมพูชาทุกท่าน ที่ได้ผ่านเข้ามาทำงานในไทยอย่างถูกต้องด้วยระบบ MOU นะคะ ตอนนี้พี่น้องแรงงานของเราอยู่ที่ศูนย์แรกรับสระแก้ว พร้อมตรวจสุขภาพแล้ว และเราก็กำลังจะรอเข้าอบรม และถ่ายบัตร e-work กันค่ะสำหรับผู้ประกอบการท่านใดต้องการนำเข้าแรงงานด้วยระบบ MOU ไม่ว่าจะเป็นสัญชาติเมียนมา กัมพูชา ลาว หากยังไม่รู้ว่าต้องดำเนินการอย่างไร สามารถปรึกษาฟรีได้ที่ The First เลยนะคะ เรายินดีให้บริการค่ะ The First ขอขอบคุณผู้ประกอบการทุกท่าน ที่ไว้วางใจให้ The First ดูแลตลอดมานะคะ สนใจติดต่อ The First ได้เลย ศูนย์ สอง เก้า สี่ เก้า ศูนย์ หก เก้า เก้า ค่ะ